สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเอ็มแต่งรถเชียงรายแล้วนะครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับ ฝาปิดท้าย Roller Master นะครับ ตัวนี้เป็น Ford Ranger Next Gen นะครับ Wildtrak นะครับผมตัวนี้ก็มี sport bar มาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเข้ารูปสวยงามเลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวดูร่องนะครับ ดูร่องด้านข้างที่ติดกับ sport bar นะครับ เห็นไหมครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่นะครับผม ด้านท้ายก็เข้ารูปนะครับ สวยงามเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะมีที่เปิดเนี่ยสองข้างนะครับ เราก็ต้องกดด้านนี้นะครับผมหนึ่งข้าง นะครับ เดี๋ยวด้านนู้นนะครับผม ก็คือจะเป็นด้านนี้นะครับ นี่นะครับแล้วค่อยๆผลักกันนะครับ นี่นะครับผม ปิดนะครับ ดึงมาได้เลยนะครับ ดึงมาจนลงล็อกนะครับ แล้วก็กดล็อกนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่ นะครับ เดี๋ยวมาดูงานนะครับ วันนี้นะครับวิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับ คันนี้นะครับก็ยังมีนะครับ เซ็นทรัลล็อกฝาท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือใช้ผ่านรีโมทเดิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวลอง โอเคครับ ตัวนี้ล็อกอยู่นะครับผมจะเปิดไม่ได้นะครับ ถ้าเราปลดล็อกนะครับ กดแล้วก็เปิดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะครับ ล็อกนะครับผม นี่นะครับผมจะเปิดไม่ได้นะครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราขอส่งงานลูกค้าก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีตัว Ford Wildtrak ตัวนี้อยู่นะครับ หรือว่าตัวเก่าตัวใหม่นะครับ อยากจะติดฝาปิดท้าย Roller Master นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ไฟหน้าหรือว่าอุปกรณ์แต่งรถอื่นนะครับ ติดต่อเราได้ครับแต่งรถเชียงรายนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ